สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าประสบการณ์การทำความดีของหนู
เออเพื่อนเองวันนี้ทำการบ้านกันมาปะ
เราไม่ได้ทำ
ให้เองล่ะ
นี่เองจะเตะทำไมทำไมไม่เก็บไปทิ้งล่ะ
ก็เราไม่ใช่คนทิ้งจะเก็บทำไม เก็บไปก็ไม่มีคนเห็นคะแนนก็ไม่เพิ่มหรอกนะ
เองทำดีเพื่ออยากได้คะแนนเหรอ
ก็ใช่นะสิ ถ้าทำดีไม่มีใครเห็นจะทำทำไม เกตมาช่วยเรากวาดหน่อยสิใบไม้เต็มเลยเดี๋ยวครูมาเขาก็ว่าหรอก ครูยังไม่มาเลยเดี๋ยวค่อยทำก็ได้
มานับเดี๋ยวเราช่วย
ขอบใจนะข้าว
เฮ้ยคุณจามา
มาเดี๋ยวเราช่วย
เฮ้ยขยันกันมากเลยนักเรียน อันนี้มาทำเวรกันแต่เช้าเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ผมมาเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆเลย อย่างนี้ครูต้องเพิ่มคะแนนให้ซะละ
ครูไม่เห็นไม่ใช่หน้าที่เราด้วย ทำเป็นไม่เห็นดีกว่า
มาเธอช่วยหนักเบิร์ใช่ไหม
ข้าวนี่ชอบช่วยคนอื่นนะทำไมถึงชอบช่วยล่ะ
ก็เลยเห็นว่าเธอไม่ไหวอ่ะไม่ต้องมีใครรู้ก็ได้แค่เราทำแล้วรู้สึกดี
ขอบคุณนะ
ครับก็สำหรับภายในเดือนนี้นะครับครูก็มีงานจะให้พวกเราทำนะครับเนื่องด้วยนะครับ ในเดือนนี้ โรงเรียนของเราจัดกิจกรรม ความดีให้นักเรียนนะครับ ไปทำความดีแล้วมาแชร์ประสบการณ์กัน เดี๋ยวเราจะมาฟังกันว่าเอ๊ะประสบการณ์ของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ทำแล้วเรารู้สึกเป็นยังไงบ้าง ให้นักเรียนนะครับ กลับไปคิดมานะครับ แล้วก็เอามาเล่าให้เพื่อนฟัง
เฮ้ย พวกเราจะไปทำความดีที่ไหนดีอะ
เดี๋ยวเราเอาโทรศัพท์ไปถ่ายด้วยดีกว่า คนอื่นจะได้เห็นด้วย
เอาไปช่วยกันหน่อย นั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนพี่
อุ้ยเดี๋ยวเราถ่ายวิดีโอไปลง Facebook ดีกว่า
เป็นไรไหมครับเป็นไรไหมครับ
เป็นไรนะครับพี่
อ๋อไม่เป็นไรแล้วหนู
ขอดูนะครับ โอ้
เฮ้ยพวกเองดูนี่ดิที่เราลงช่วยเหลือพันลง คนกดไลค์เป็นพันเลย
ไหนไหนไหน
อย่างเยอะอะ
โอ้
เยอะเลยอะ
อย่างนั้นเวลาเราทำความดีเราโพสต์ลง Facebook ตลอดเลยดีไหม คนจะได้เห็นเยอะ
แต่ว่าบางทีอ่ะการทำความดีอ่ะไม่ต้องมีใครเห็นก็ได้นะ
ๆงั้นเราลองไปทำความดีโดยไม่ต้องถ่ายคลิปกัน มาน้องเดี๋ยวพี่ช่วย เอ็มตังใครร่วงอ่ะ เราไปให้ครูกันไหม
เออ
ไปดิ
ไปสิ ไปสิ
ว่าไงมีอะไร
ครูคะหนูเก็บตังค์ได้ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าของใคร ช่วยประกาศหาเจ้าของหน่อยค่ะ
ได้เลยโอเค อันนี้พวกเราเก็บได้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เก็บได้ที่ไหนครับ
สนามเด็กเล่นครับ
สนามเด็กเล่นโอเคครับเดี๋ยวครูไปประกาศหาเจ้าของให้นะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
การที่เราทำความดีโดยไม่มีคนเห็นเราว่ามันก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่ดีจริงๆ เดี๋ยวเราเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ครูฟังดีกว่า
นี่แหละค่ะ คือประสบการณ์การทำความดีของหนู หนูรู้สึกภูมิใจและรู้สึกดีเป็นอย่างมาก ที่ได้ทำความดีกับทุกๆคน และเพื่อนๆ และหนูอยากจะขอบใจข้าว ที่ทำให้หนูได้รู้ว่าการทำความดีนั้นสามารถทำได้ทันที ถึงแม้จะไม่มีใครเห็นก็ตาม
Is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since.